สัญญาณค่ะ
มีเสียง มายังคะ
สัญญาณมาแล้วค่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีวันตรุษจีนนะคะ มาหรือยังเดี๋ยวนะหมอหญิงกำลัง
เข้ามาถึงแล้วกดไลค์กดแชร์เลยนะคะ
กดไลค์กดแชร์เลยนะคะ ขอบ
ใครอยากปากสวยปักหมุดไว้เลยนะคะ
ใช่วันนี้นะคะหมอหญิงก็มีสาระหมอหญิงผู้จริงใจก็มีสาระดีๆมามอบให้เหมือนเดิมนะคะก็หลายๆคนนะคะก็ระหว่างรอแฟนเพจเข้ามานะคะ ขอเกริ่นก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันตรุษจีนและเพราะว่าตอนนี้ใครๆก็ อยากที่จะสวยดูดีเขาเรียกว่าอะไรมี โง่เฮงที่ดีเพราะว่าเรื่องปากเป็นเรื่องความสวยที่อินเทรนด์มากเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะมาคุยเรื่องว่า ปากสวยเรียกทรัพย์รับตรุษจีนค่ะ ปากสวยเรียกทรัพย์รับตรุษจีนนะคะและ หัวข้อวันนี้นะคะที่หมอจะมาพูดให้ทุกคนฟังนะคะก็คือว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจฉีดฟิลเลอร์ปากจะต้องรู้3สิ่งนี้ที่หมอกำลังจะเล่าให้ฟังก่อนที่เราตัดสินใจจะฉีดฟิลเลอร์ปากจะต้องรู้3สิ่งนี้นะคะซึ่งแน่นอนปากสวยเรียกทรัพย์รับตรุษจีนนะคะแน่นอนอยู่แล้วนะคะทักทายกันเข้ามานะคะกดแชร์ให้หมอหญิงผู้จริงใจนะคะกำลังใจเล็กๆนะคะให้หมอมีแรงจริงๆก็ทำอยู่แล้วนะคะกำลังใจเพื่อที่จะทำสาระดีๆในเรื่องของความงามและสุขภาพมามอบให้กับทุกคนนะคะ แฟนเพจเริ่มเข้ามาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ คุณพัทิตางามขอบคุณค่ะนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ ก็ คนจากที่หมอเจอนะคะ จริงๆอาจจะใช้เป็นว่าเป็นความเชื่อของหมอละกันนะคะแล้วจากที่หมอได้สังเกตเห็นว่า สำหรับคนที่โชคดีก็มักจะเจอในคนที่มีโง่เฮงที่ดี นะคะเพราะฉะนั้นแล้วตำแหน่งของโง่เฮงมีหลายตำแหน่งเช่นบริเวณปากบริเวณหน้าผากขมับแก้มนะคะผิวที่ดีนะคะเหมือนที่เราคุยกันในไลฟ์เมื่อวานแล้วก็ปากที่ได้รูปคางที่มีเนื้อที่ไม่ใช่คางที่แหลมนะคะคราวนี้เรามาพูดถึงปากนะคะเพราะว่าปากดีก็จะเป็นจุดที่รับทรัพย์นี่หลายคนก็รู้กันอยู่แล้วนะคะและ ที่หมอไปเจอคนไข้มานะคะก็หลายคนเนี่ย มาปรึกษาหมอจากการที่ไปฉีดปากมาหรือว่าไปผ่าตัดปากมาแต่ผลที่ได้เนี่ยกลับไม่ได้เป็นอย่างที่ต้องการค่ะเช่นอยากจะให้ปากยิ้มแต่ปากไม่ยิ้ม คิดว่าฉีดปากแล้วจะเป็นเหมือนดาราคนนี้เหมือนคนนี้แต่ไม่เป็น คิดว่าทำแล้วจะออกมาน่ารักแต่ไม่น่ารัก คิดว่าการฉีดปากแล้วจะดูเด็กลงแต่กลับดูไม่เด็กลงนะคะดังนั้นสำหรับตัวหมอหญิงผู้จริงใจเองก็รู้สึกคือเจอปัญหามาเยอะเลยอยากจะเอามาแชร์ว่าเฮ้ยก่อนที่ทุกคน ที่สนใจเรื่องความงามจะตัดสินใจฉีดฟิลเลอร์ปากไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม3สิ่งที่ต้องรู้ก่อนที่จะตัดสินใจฉีดฟิลเลอร์ปากนะคะ
สามสิ่งนะคะสามสิ่ง
ซึ่ง 3 สิ่งนะคะซึ่งวันนี้หมอก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะเริ่มไปเลยนะคะ ข้อที่1นะคะข้อที่1คือต้องรู้จักเป้าหมายของตัวเองก่อน เป้าหมายของตัวเองคืออะไร เราจะฉีดฟิลเลอร์ปากเพื่ออะไร ส่วนใหญ่คนไข้ก็จะมาที่คลินิกความงามนะคะแล้วบอกว่าขอฉีดฟิลเลอร์ปากหน่อยขอฉีดฟิลเลอร์ปากหน่อยแต่ก่อนที่เราจะไปเราควรจะรู้ว่าเฮ้ยเป้าหมายที่แท้จริงของตัวเราเองเราจะฉีดฟิลเลอร์ปากเพื่ออะไรไม่ใช่แค่บอกว่าอยากฉีดอยากฉีดยกตัวอย่าง อยากฉีดฟิลเลอร์ปากเพราะรู้สึกว่าถ้าปากสวยจะทำให้สวย อยากฉีดฟิลเลอร์ปากเพราะคิดว่าจะทำให้ดูน่ารัก อยากฉีดฟิลเลอร์ปากเพราะจะทำให้ดูมีเสน่ห์ อยากฉีดฟิลเลอร์ปากเพราะอยากเหมือนดาราคนนั้นคนนี้
หรือตามเทรนด์ของคุณหมอหญิงใช่ไหมคะ
อยาก หรืออยากฉีดฟิลเลอร์ปากตามเทรนด์ความงามนะของโลกแล้วก็ของตัวหมอหญิงเองนะคะที่กำลังอินเทรนด์อยู่ก็คือ เรื่องของฟิลเลอร์ปากเรื่องของปากอิ่มนะคะหรืออยากฉีดฟิลเลอร์ปากเพราะรู้สึกหน้าบึ้งหน้าโกรธปากคว่ำอยากให้ปากยิ้มหรืออยากฉีดฟิลเลอร์ปากเพราะอยากให้ดูเด็กเพราะปากมีริ้วเล็กๆเหี่ยวๆอันเนี้ยเป็นข้อที่1ที่ ทุกคนที่สนใจที่จะฉีดฟิลเลอร์ปากจะต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ยเป้าหมายของการฉีดฟิลเลอร์ปากคืออะไรเพราะเป้าหมายเป็นสิ่งสำคัญมากค่ะคุณหมอไม่ว่าจะเป็นที่คลินิกความงามที่ไหนก็ตามเขาก็จะได้รู้ว่าวัตถุประสงค์ของเราคืออะไรแล้วพอเขารู้วัตถุประสงค์เขาก็จะช่วยเราวิเคราะห์หน้าว่า หน้าเราจะสามารถ เวลาฉีดฟิลเลอร์ปากแล้วจะสามารถแก้ปัญหาในสิ่งที่คนไข้หรือว่าแต่ละคนต้องการได้หรือเปล่านี่คือสิ่งที่1นะคะมีแฟนเพจทักทายกันเข้ามาได้นะคะ โอเคแต่วิมีดาวให้ด้วย มีส่งดาวมาให้ด้วยขอบพระคุณมากเลยค่ะนะคะวันนี้ต่อไปข้อที่2เลยนะคะสำหรับใครที่มีคำถามนะคะในเรื่องของการปรับรูปปากนะคะสามารถถามมาได้นะคะ ข้อที่2คือเราต้องรู้ว่า ปากของเราอ่ะที่เราต้องการอ่ะน่าจะใช้ฟิลเลอร์ประมาณกี่หลอดนะคะสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักเรื่องฟิลเลอร์นะคะก็ฟิลเลอร์คือสารเติมเต็ม สามารถเอามาฉีดบริเวณปากได้คนที่ปากเล็กก็จะทำให้ปากอิ่มขึ้นได้นะคะก็จะได้รูปที่สวยที่หล่อขึ้นนะคะ เราต้องรู้ว่าเราต้องใช้กี่หลอดเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะได้วางแผนเรื่องงบประมาณค่ะเพื่อที่เราจะได้วางแผนเรื่องงบประมาณนะเพราะว่าแน่นอนงบประมาณเป็นสิ่งสำคัญถ้าเราคิดว่าปากเราเนี่ยถ้าเรารู้ว่าปากเราควรจะใช้ประมาณ2หลอดเราก็จะได้รู้ว่าโอเคของยี่ห้อไหนราคาประมาณเท่าไหร่นะคะซึ่งแน่นอนราคาก็อาจจะแต่ละที่ก็จะแตกต่างกันไปนะคะขึ้นอยู่กับว่าใช้ฟิลเลอร์รุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะคะแล้วก็ในเรื่องของค่าหัตถการของแพทย์แต่ละคนนะคะที่มีประสบการณ์ที่แตกต่างกันไปนะ แล้ว
ถ้าไม่รู้ให้คุณหมอเข้ามาประเมินได้
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะหรือคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครวางแผนที่จะฉีดฟิลเลอร์ปากสามารถไปถามคลินิกใกล้บ้านได้เลยที่ตัวเองเล็งไว้ว่าจะไปฉีดฟิลเลอร์ปากว่าเฮ้ยปากของเราอะที่เรามีความคาดหวังว่าจะเป็นแบบนี้เนี่ยจะใช้กี่ซีซีจะใช้กี่หลอดนะคะสำหรับประสบการณ์หมอเองแล้วในช่วงเดือน2เดือนที่ผ่านมาเนี่ย50 เคสล่าสุดที่หมอฉีดมาเนี่ยปรากฏว่าหมอได้เจอว่าอ๋อปริมาณการฉีดฟิลเลอร์ปากว่าใช้กี่หลอดเนี่ยปริมาณที่เหมาะสมมีความสำคัญมากสำคัญมากและโดยปกติเวลาที่หมอสอนคุณหมอความงามในการฉีดฟิลเลอร์ปากนะคะเราก็จะมีปริมาณที่เหมาะสมเพราะว่าถ้าน้อยเกินไปก็อาจจะไม่สวยหรืออาจจะไม่ได้เป้าหมายตามที่คนไข้วางไว้ถ้ามากเกินไปนะคะก็อาจจะดูล้นมากเกินไปก็อาจจะไม่สวยอีกเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วสำคัญมากจะต้องรู้ว่ากี่หลอดนะคะ และการที่เราอยากจะรู้ว่ากี่หลอดเนี่ยหมอแนะนำอย่างนี้ว่าทุกคนก็ไปดูก่อนว่าเราอยากปากเหมือนใคร เราอยากปากเหมือนใครนะคะอันนี้ก็ต้องไปหาข้อมูลมาคุณหมอก็จะช่วยดูนะคะว่าถ้าปากแบบนี้ เราจะต้องใช้ประมาณกี่ซีซีเราจะได้วางแผนงบประมาณแล้วก็ระหว่างที่เราจะหาข้อมูลเพิ่มนะคะ
เอารูปเข้ามาให้ดูได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะส่งรูปเข้ามาให้ดูได้นะคะสวัสดีทุกๆคนนะคะ ทุกคนกำลังรับชมแบบเงียบๆนะคะคุณมาปรางสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เงียบวันนี้ทุกคนวันตรุษจีนนะคะไม่เป็นไรกลับมาดูทีหลังได้นะคะข้อที่3ค่ะ รูปทรงปากของแต่ละปาก อันนี้ทุกคนต้องรู้จักก่อนที่เราจะไปฉีดปากฟิลเลอร์ปากเนี่ยเราจะต้องรู้ว่ารูปทรงของปากมันมีหลายแบบมากต้องการให้ปากสวย ต้องการปากกระจับ ต้องการสวยแบบไม่มีกระจับต้องการปากตูดเด็ก ต้องการปากยิ้ม ต้องการปากสายฝอ ปากแองเจลิน่าปากฮอลลีวูดโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย
มีหลายทรงมากเลยนะคะคุณหมอ
มีหลายทรงมากเพราะฉะนั้นต้องศึกษาก่อนว่ามันมีหลายทรงนะแล้วเราก็ควรจะรู้ว่าเฮ้ยแล้วเราอ่ะเหมาะกับทรงไหนดีเราอาจจะเลือกทรงที่เราชอบนะคะเลือกทรงที่เราชอบนะคะเสร็จแล้วก็เอารูปตัวอย่างนั้นนะคะไปให้คุณหมอในคลินิกความงามที่ไหนก็ได้ใกล้บ้านที่เราสนใจจะไปฉีดด้วยให้ช่วยประเมินว่า ปากที่เราอยากได้เนี่ยมันตอบโจทย์เป้าหมายข้อที่1หรือเปล่ามันทำให้เราเซ็กซี่ขึ้นหรือเปล่ามันทำให้เราสวยขึ้นหรือเปล่ามันทำให้เราเด็กลงหรือเปล่าขึ้นอยู่กับเป้าหมายข้อที่1ของเรานะคะแล้วคุณหมอหรือว่าแพทย์ทั้งหลายก็จะประเมินว่าอ๋อปากแบบนี้เนี่ยเหมาะหรือไม่เหมาะจะสามารถตอบโจทย์ได้ไหมนะคะเสร็จแล้วก็จะได้ประเมินได้ด้วยว่าถ้าต้องการแบบนี้จะต้องใช้กี่หลอดนะคะจะต้องใช้กี่หลอดนะคะแล้วก็ที่สำคัญจะได้ประเมินว่าเอ๊ะจะต้องใช้ฟิลเลอร์รุ่นไหนดีจะเอาความนุ่มระดับไหนดีคนที่ปากบางมากก็จะต้องเลือกใช้รุ่นที่มีความนุ่มมากๆคนที่ปากมีเนื้อหน่อยก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ตัวที่นุ่มสุดๆก็ได้ก็ใช้ตัวที่นุ่มระดับปกติก็ได้อย่างเงี้ยค่ะมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายนะคะนอกจากนั้นยังเป็นในเรื่องของความปลอดภัยว่าเอ๊ะถ้าต้องการทรงนี้ ปากของเราจะทำได้ไหมและเหมาะจะเป็นทรงนี้หรือเปล่าเพราะบางทีถ้าเราฝืนเกินไปนะคะมันอาจจะไม่เกิดความปลอดภัยก็ได้นะคะแล้วรูปปากที่ออกมาอาจจะเป็นลักษณะที่อาจจะไม่เป็นธรรมชาติก็ได้นะคะซึ่ง ก็สามารถไปปรึกษานะคะที่คลินิกความงามใกล้บ้านได้นะคะแล้วก็
มาดูเคสตัวอย่างดีกว่าคุณหมออันนี้
ใช่ค่ะ
คะ
หมอลืมเคสตัวอย่างเลยหมอมีตัวอย่างให้ดูอันนี้เคสแล้วมีรูปล่าสุดไหมคะรูปที่ลงเพจอะค่ะรูปล่าสุดเคสนี้นะคะก็ใช้คือคุณเดียนะคะคุณเดียเป็นอดีตนักแสดงนะคะแล้วก็เป็นพิธีกรดังในรายการ ทีวีนะคะเนี่ยค่ะก็จะเห็นว่าปากของคุณเดียนะคะก็จะนี่เป็น before นะคะจะเห็นว่าคุณเดียต้องการปากแบบคุณดิวอริสรานะคะต้องการปากที่เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรปากสวยปากสวยแบบ in trend นะคะอันนี้คือได้ทั้งปากตูดเด็กได้ทั้งมีกระจับซึ่งของคุณเดียปากเขาก็โอเคอยู่แล้วระดับหนึ่งแต่สังเกตว่ารูปก่อนฉีดปากบนจะค่อนข้างเล็กนะคะพอหลังฉีดเสร็จทันทีก็จะเห็นว่าปากมีลักษณะจริงๆมีลักษณะมีความน่ารักจุบุคือดูเล็กลงคือเดิมปากเขาจะกว้างออกนะคะตอนนี้พอหลังฉีดเสร็จปุ๊บเราสามารถทำให้ปากกว้างมาเป็นปากที่จุบุน่ารักดูเล็กลงนะคะแต่ดูอวบอิ่มมากขึ้นนะคะ
ปากไม่ตกร่องด้วยนะคะคุณหมอ
มีเคสแม่อุ้มไหมคะมีเคสแม่อุ้มไหม
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็อีกเคสหนึ่งนะคะยกตัวอย่างให้ดูนะว่าอ๋อฉีดฟิลเลอร์ปากอันนี้คือหลังฉีดทันทีนะคะหลัง อันนี้แม่อุ้มลัคนานะคะก็ขอบคุณมากที่ไว้วางใจหมอหญิงคลินิกแล้วก็อนุญาตให้ใช้ภาพด้วยนะคะหลายๆคนคงจะรู้จักแม่อุ้ม นะคะแม่อุ้มลัคนานะคะเนี่ยค่ะก็แม่อุ้มก็ฉีดปากนะให้ดูแบบเป็นจุบุน่ารักมีภาพใน IG ไหมคะสวยๆเอามาใช้ได้มีอีกคนไหมคุณทรายนารา คุณทรายนารานี่ดูแม่อุ้มเดี๋ยวเอารูปแม่อุ้มที่อยู่ใน IG ตอนนี้ก็ได้ค่ะเนี่ยค่ะแต่ละคนก็คืออย่างของคุณดีไอเคสเมื่อกี้หมอใช้ฟิลเลอร์ทั้งหมด2 cc นะคะรอบแรกใช้1 cc รอบ2ใช้2 cc ขอเป็นปากที่แบบเป็นรูปที่ เป็นรูปชีวิตจริงอะค่ะ รูปที่เราใช้ในการ รูปชีวิตจริงอะค่ะนะคะอันนี้คือของคุณนาราก็จะเห็นว่าลักษณะก็คือไม่ได้ผิดธรรมชาติอะไรนะคะปากก็จะเป็นรูปจุบุจุบุนะคะน่ารักคือคุณทรายนาราต้องการปากตูดเด็กนะคะเดี๋ยวกำลังให้ดูรูปนะคะลองดูเนี่ยค่ะเสื้อสีดำคือก่อนฉีดนะคะพอเสื้อสีเทาเอ้ยไม่ใช่สีอะไรเนี่ย อ๋อรูปออกไปแล้วนะคะเดี๋ยวรอรูปแป๊บหนึ่งนะคะรอรูปแป๊บหนึ่งนะคะสำหรับคนที่มีคำถามนะคะสามารถถามมาได้ในเรื่องของการฉีดฟิลเลอร์ปากหลายคนจริงๆเรื่องในอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือเรื่องของความปลอดภัยนะคะในเรื่องของว่าเราจะต้องใช้สารเติมเต็มที่เป็นของแท้นะคะซึ่งจริงๆหมอไลฟ์ไปแล้วเรื่องของแท้ในคลิปก่อนหน้าสามารถกลับไปอ่านได้นะคะเนี่ยค่ะอันนี้คือล่าสุดของแม่อุ้มลัคนานะโอ้ดูปากแม่นะคะก็สิ่งที่ได้ก็คือนะคะก็เป็นแบบนี้ก็จะดูสวยขึ้นดูเซ็กซี่ขึ้นนะคะแล้วก็ยังคงเป็นความธรรมชาติอยู่นะคะ ขนานกับรูปคุณทรายนาราเลยค่ะ แล้วก็น้องทรายนารานะคะอันนี้คือของแม่อุ้มนะคะสวยงามนะ จริงๆปากหมอเองเห็นไหมเข้าไปใกล้ๆกล้อง อุ้ยใกล้เกิน <laughs> ปากหมอเองก็ฉีดนะคะหมอก็ฉีดฟิลเลอร์ปากนะคะก็ใช้1 cc ฉีดมาประมาณ1ปีแล้วค่ะมันก็จะอยู่ได้ประมาณปีครึ่งตัวหมอเองหมอเลือกใช้ของอเมริกาจากที่เคยเล่าให้ฟังแล้วเพราะว่ามันอยู่นานแล้วก็มันค่อนข้างนุ่มนะคะก็เลยเลือกใช้ของอเมริกานี่ อันนี้คือของคุณนาราเห็นไหมคะรูปปากแต่ละคนก็มีความต้องการไม่เหมือนกันของคุณอุ้มก็ต้องการแบบนึงนะคะก็จะเป็นสวยในแบบที่เป็นตัวเองของคุณนาราก็ต้องการเป็นลักษณะเป็นปากน่ารักปากจุบุปากตูดเด็กนะคะก็จะมีความแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับทรงที่ต้องการนะคะ ถ้าใครก็สามารถจริงๆถ้าอยากดูรูปรีวิวมีอีกเยอะสามารถ inbox มาถามแอดมินได้นะมีแอดมินคอยตอบอยู่นะคะระหว่างนี้ยังไม่มีใครถามเข้ามานะคะ คุณมัทนา FC พี่หมอค่ะขอบคุณค่ะมีคนส่งดาวมาให้ด้วย10ดวงอีกแล้วนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ อย่าลืมนะคะก่อนที่เราจะตัดสินใจฉีดปากเราต้องรู้ว่า1สรุปนะคะเป้าหมายของการฉีดปากของเราเพื่ออะไรไม่ใช่เป้าหมายคือจะฉีดปากจะสวยขึ้นจะเด็กลงจะทำให้ปากคว่ำเป็นปากยิ้มจะทำให้ปากดูดุเป็นปากดูสดใสนะคะจะเซ็กซี่จะสายฝอจะฮอลลีวูดอันนี้ต้องรู้วัตถุประสงค์ตัวเองก่อนจะแก้ปัญหาอะไร
มีคำถามจาก inbox ค่ะคุณหมอเคยไปตัดปากกระจับมาแล้วจะฉีดได้อยู่ไหมคะเนื้อปากเหลือบางมากเลยแต่ตอนนี้อยากอวบอิ่มบ้าง
ค่ะว่ามาเลยค่ะ ฉีดได้ จริงๆหมอเจอเคสแบบนี้เยอะมีเคสหนึ่งอะค่ะที่เป็นปากกระจับไปผ่าตัดมาแล้วเติมเพิ่มอะค่ะช่วยดูให้หน่อยก็จริงๆเคสแบบนี้นะคะค่อนข้างที่จะเจอเยอะในปัจจุบันนี้เพราะว่าเทรนด์ความงามเปลี่ยนไปนะคะอดีตเนี่ยก็จะเน้นเรื่องของปากกระจับนะคะจริงๆเขาก็ไม่ได้บอกว่าปากต้องบางมากแต่คือไม่ได้อิ่มมากนะคะทุกคนก็นิยมไปตัดปากให้ปากเล็กลงให้ปากกระจับขึ้นแต่ลืมไปว่าพออายุเยอะขึ้นนะคะปากเราก็จะเล็กลงอัตโนมัติอยู่แล้วพอเราตัดออกตอนอดีตพออายุเยอะขึ้นปากก็เล็กลงเล็กลงไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ ความสวยลดลงอาจจะดูมีอายุมากกว่าปกตินะคะอย่างเช่นเคสอันนี้ไม่ใช่เคสนี้ เคสนี้ก็เหมือนจะเคยตัดมาก่อนนะคะแล้วก็อีกเคสหนึ่งด้วยน้องปิ่นนึกออกใช่ไหมคะอย่างเงี้ยค่ะก็ เคยตัดมาก่อนเคสนี้ก็เคยตัดมาก่อนแล้วก็เคยฉีดมาก่อนรอบหนึ่งแล้วแล้วก็ฟิลเลอร์สารเติมเต็มก็สลายไปนะคะเคสนี้โจทย์ก็คือให้สวยสดใสแบบเป็นตัวเองในแบบที่เป็นธรรมชาตินะคะนี่ก็ยกตัวอย่างเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมีเยอะเลยค่ะสำหรับคนที่ฉีดตัดปากมาแล้วนะคะแล้วพออายุเยอะขึ้นปากก็เล็กลงก็สามารถฉีดได้อันนี้เป็นเคสที่หมอเจอเยอะที่สุดเลยคือไปตัดปากมาแล้วนะคะแล้วก็มาฉีดปากเพราะว่าปากมันเล็กเกินไปแล้วงุ้มทำให้สัดส่วนของหน้าไม่เหมือนเดิมนะคะก็ทำให้ความสวยลดลงนะคะเดี๋ยวขอให้ดูอีกรูปหนึ่งนะข้างบนเป็นรูปก่อนฉีดนะคะจะเห็นว่าด้านบนก็มีลักษณะที่เป็นแบบกระจับแต่ลักษณะกระจับอาจจะเป็นลักษณะที่อาจจะไม่รับกับด้านข้างจะเป็นกระจับที่ดูแบบดูไม่รับกันจะเป็นกระจับที่เป็นกระจับที่ มันแยกส่วนนะคะ แต่พอหลังฉีดแล้วก็จะเป็นลักษณะที่เป็นแบบ รวมเป็นส่วนเดียวกันก็คือละมุนนีไปด้วยกันก็คือลักษณะแบบนี้ความละมุนนีที่ไปด้วยกันนะคะแล้วก็มีความจุบุน่ารักมีความตูดเด็กอันนี้เป็นทรงที่นิยมมากที่สุดหมอบอกเลยทรงนี้คือทรงที่เป็นธรรมชาติแล้วก็เป็นที่นิยมมากที่สุดนะคะทรงที่นิยมรองลงมาก็คือเป็นทรงเดิมเป็นทรงเดิมแต่ขอแค่ริ้วรอยลดลงคือฉีดย้อนวัย กลับไปเป็นเด็กเหมือนเดิมกลับไปสวยเหมือนตอนที่เราอายุน้อยกว่านี้อันนี้คือยอดฮิตอันดับที่2ส่วนยอดฮิตอันดับที่3เป็นสายฝอสายฝอไม่ใช่ยอดฮิตอันดับ1นะคะยอดฮิตอันดับ1คือแบบนี้ปากน่ารักปากเด็กปากสวยปากจุบุแบบนี้นะคะปากตูดเด็กแบบนี้แบบที่2ก็คือแบบที่แค่ต้องการย้อนวัยอยากไปเป็นอยากเด็กลงอยากสวยขึ้นฉีดเหมือนเดิมนะคะไม่ใช่เคสนี้ไม่เป็นไรนี่ก็อีกเคสหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือก่อนฉีดเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็หลังฉีดนะโอเค ถ้าไม่เจอไม่เป็นไรนะคะน้องปิ่นไม่เป็นไรค่ะ เมื่อกี้หมอสรุปไปที่ข้อที่1ต้องรู้เป้าหมายของตัวเองก่อนนะคะข้อที่2คือจะต้องรู้ว่าเราใช้ประมาณกี่หลอดโดยการส่งรูปนะคะที่เราต้องการแล้วก็รูปปากเรานะคะไปให้คลินิกความงามใกล้บ้านที่เราสนใจจะไปฉีดให้เขาดูให้ก่อนประเมินให้ก่อนนะคะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือว่าจะต้องรู้จักว่ารูปปากแต่ละทรงมันเป็นยังไงและมันเหมาะกับเราไหมมันปลอดภัยสำหรับเราไหมมันเป็นไปได้ไหมเราจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ฟรีๆนะคะสำหรับ ใครที่หาคลินิกความงามใกล้บ้านไม่ได้นะคะที่เราก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาได้ inbox มาถามแอดมินนะคะแอดมินก็จะตอบให้ว่าลักษณะปากเป็นยังไงแล้ว ที่หมอหญิงคลินิกนะคะ inbox เข้ามาถามได้ไม่ฟรีค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็บางทีเนี่ยหมอก็อาจจะเข้าไปตอบบ้างเป็นบางครั้งหรือถ้าเคสยากๆเนี่ยเด็กเขาก็จะส่งมาถามนะคะก็สามารถปรึกษาได้เลยนะคะปรึกษาได้ฟรีนะคะ โอเคมีคำถามเพิ่มไหมคะมีคำถามเพิ่มไหมคะ
มีบอกอีกไหมครับ
โอเคถ้าไม่มีแล้วนะหมอก็ ขอกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อที่ให้หมอทำสาระดีๆต่อไปนะคะแล้วก็ ฝากติดตามหมอนี่ไงมีข้างล่างเขียนด้วยติดตามสาระความรู้ดีๆเพิ่มเติมได้ที่ แฟนเพจนะคะมี2แฟนเพจนะคะหมอหญิงผู้จริงใจนะคะแล้วก็หมอหญิงคลินิกเวชกรรมนะคะแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีTikTok IG นะคะ YouTube แล้วก็ Line นะคะโอเคถ้างั้นวันนี้หมอหญิงผู้จริงใจขอลาไปก่อนนะคะ สุขสันต์เขาเรียกว่าอะไรอะสุขสันต์วันตรุษจีนนะคะจริงๆหมอไม่ใช่คนจีนนะหมอไม่ใช่คนจีน
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่จีนโอเค นะคะอย่าลืมนะคะ